แพ็คคู่ครับ
เป็นยังไงครับ ให้คะแนนน้องวันนี้หน่อยครับ
โอ้ยวันนี้เต็มร้อยให้เต็มร้อยอยู่แล้วนะครับ
เออ ครับ
เพราะว่าเอ่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยน้องวิมา งานงานงานปีใหม่น้องวิมา เพราะว่าปีนี้ก็ก็อย่างที่บอกว่ายังป่วยอยู่นะครับ ก็เลยเอาหลานนี่แหละมา วาคินก็ก็พร้อมที่จะร้องเพลงอะไรแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบมาให้ให้คนแฟนลูกทุ่งมหานครได้เอ็นดูได้รู้จักเขา
เนาะ
เวลาโชว์อะค่ะ ช่วยดีไซน์โชว์น้องยังไงอะคะเวลาพาน้องไปโชว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เวลาไปเวลาไปโชว์ก็ปกติก็ร้องเพลงด้วย แล้วก็เล่นลิเกด้วย แต่งชุดลิเกมาร้องรำอะไรอย่างนี้เลยครับ ก็คือตอนนี้ด้วยวัยสี่ขวบกำลังจะห้าขวบ
อืม
แต่ว่ามีมีพรสวรรค์นะเขาติดแม่เขาเหมือนแม่เขา
เราได้ฝึกน้องแต่กี่ขวบนะคะ
คุณพ่อเขาฝึกได้ประมาณสักสามขวบนี่แหละสาม
อ๋อ
ก็คือมันซึมซับตลอดเวลาแล้วก็แบบให้ฝึกร้องให้ฝึกอะไรเงี้ยมันเขาก็ทำได้
พี่นิกพาออกกี่งานแล้วอะคะพาไปโชว์กี่งานแล้ว
จริงๆแล้วไปทุกงาน
อืม
แม้ว่าไปโรงเรียนโรงเรียนจะจะเปิดเขายังไป
อา
ด้วยใจรักเนาะใจรักเขาชอบแล้วก็แบบว่าอ่ะเมื่อหลานมีความสุขในการที่มาร้องรำมาอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยเขา
วันนี้
เต็มใจเต็มใจ บางงานถ้าเกิดไปเล่นลิเกเนี่ยถ้าเกิดวันไหนเขาเสียงแห้งนะเขาบอกว่าร้องแค่นี้พอ
อา อา
ไม่ได้ไม่ยอมร้องให้จบ แล้วโชว์ให้จบ
The Show Must Go On มืออาชีพมาก
ประมาณก่อนใช่ครับ
กี่ขวบแล้วอะคะ
กำลังจะห้าขวบ
งอแงบ้างไหมคะเวลาเราไปทำงานพาไปทำงานอะไรแบบเนี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยมันมันมีอยู่ มีวันหนึ่งไปแล้วก็แบบ ไม่คุ้นกับกับคนเยอะๆที่แบบมาถ่ายรูปมาอะไรเงี้ยเขาด้วยความเป็นเด็กเขาก็แบบว่า เขาก็เขิน
ค่ะ อา
ผู้หญิงสาวๆเข้ามาเยอะเขาก็เขิน
<laughs> คือน้องสาว
เขาอายเขา แล้วเขาก็จะขอพับเขาก็ไม่ออกไปร้องเพลงมีอยู่งานเดียว
อ๋อ
ที่เคยก็เลยคุยตกลงกันว่าไม่ได้นะต่อไปนี้ไปกับลุงต้องร้องเพลงนะ เขาก็โอเคเขาก็
อืม
ตอนนี้คือน้องมีเล่นลิเกได้ แล้วก็ร้องเพลงได้เต้นได้ใช่ไหมคะเวลาไปโชว์
ใช่ ใช่ครับ ใช่
อันนี้คือเราอยากปลูกฝังเขาตั้งแต่ตอนนี้เลยหรือว่ายังไงคะ
ก็ก็อยากปลูกฝังเนาะแล้วก็ ด้วยความเป็นธรรมชาติของเขาด้วยเราไม่ได้สอนอะไรมากก็ เอาร้องลงคีย์ร้องร้องถูกต้องอะไรเงี้ยเพลงอะไรจำได้แม่นยำบางทีฟัง ครั้งสองครั้งเขาร้องได้ทั้งเพลง
อืม
คุณพ่อเขายังงงเลยว่าร้องได้ยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็แบบชอบเขาชอบ
การที่มาแสดง อย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนเป็นตัวแทนของคุณแม่ด้วยหรือเปล่าคะ หรือว่าตั้งใจที่จะปลูกฝังให้น้องเกิดมาเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งเลย
ก็จริงๆแล้วมันมันมันรู้สึกเหมือนกันเพราะว่าด้วยความเราไปไหนเราจะไปกับน้องเราตลอด
ค่ะ
และจนวันหนึ่งเนี่ยพอน้องป่วยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอ่ะ อย่างน้อย พาหลานมาด้วย
อืม
มันจะได้มันรู้สึกเรามีมีคู่หูอะเรามีคนที่ออกไปโชว์ด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบเห็นเห็นเขาก็เหมือนเห็นน้องเราเหมือนกัน
อืม
อืม คือบางคนก็แบบรู้สึกว่าแบบเห็นน้องแล้วก็เหมือนเห็นวิจริง ๆ
ใช่
เหมือนเป็นตัวแทนวิอะค่ะ
เหมือนแบบเพราะว่าเขาเป็นธรรมชาติเหมือนกับน้องนิสัยเหมือนกัน
อืม
เก็บตัวเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบเวลาออกหน้าเวทีเขาก็เต็มที่
อันนั้นในมุมแฟนคลับ แต่ในมุมพี่ชายอย่างเรา ก็เหมือนเป็นตัวแทนวิจริงๆใช่ไหมคะ เพราะเคยทำงานด้วยกันมาตลอด
ใช่ก็ก็รู้สึกว่าเราก็ต้องอบอุ้มเขาเราก็ต้องผลักดันเขาแหละ
อืม
ว่าอนาคตเขาก็จะเป็นศิลปินเป็นตัวแทนเราด้วยไม่ใช่แค่แค่วิเขาเป็นตัวแทนเราด้วย
ในมุมของพี่กุ้งเองอยากเห็นภาพพี่น้องแล้วก็หลานมาร่วมกันไหมคะ
กลับมาแบบอยู่บนเวทีเดียวกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อยากเห็นอยากเห็นภาพนี้อยู่แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมันมีความสุขที่สุดแล้วถ้าเป็นนั้นแบบนั้น
เวลามองหน้าหลานเป็นยังไงบ้าง
อ๋อคิดถึงคิดถึงน้องนะแล้วก็ภูมิใจในตัวเขา
อืม
เขาแบบว่าได้อย่างใจเลยเขาแบบแบบไม่งอแงพูดจารู้เรื่อง
อืม
อย่างวันเนี้ยไปงานมาก่อนแต่งชุดลิเกเต็มยศไปทั้งทั้งลุงทั้งหลานไปเล่นแล้วก็แล้วก็เลิกงานก็รีบตีรถมาเนี่ยหลับหลับแบบหลับจนมาถึงที่จอดรถแล้วต้องปลุกอุ้มกันขึ้นมาอุ้มกันลงมาแล้วก็ค่อยๆให้เขาตื่นอ่ะแล้วเขาก็ตื่นแล้วก็ออกไปเล่น
แต่ปกติแล้วการที่เด็กตื่นมามักจะมีความไม่พร้อมแล้วก็งอแง แต่ว่าอันนี้ไม่เห็นเลย
ไม่เลยไม่เลยพร้อมพร้อมโชว์พร้อมโชว์
อืม
เหมือนเขามีเลือดวิในตัวแบบแรงมาก
แรงมาก
ความเป็นศิลปิน
ใช่ทั้งพ่อทั้งแม่เขาทั้งพ่อทั้งแม่เขาเลย
แต่ว่าหลาย ๆ คนชมว่าหล่อแต่เด็กเลยหล่อมาก
หล่อหล่อป่ะหล่อไหมครับ
หล่อไหมครับ
หล่อไหมครับ
<laughs> อืม วันนี้สนุกไหมครับน้องวาคิน
สนุกไหมครับสนุกไหม
เอออะหมูเด้งนี่มันเต้นยังไงนะคะน้องวาคิน
ดูได้น่ะได้ไง
มามามาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
โอ้ต้องไอ้นี่ werewolf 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 ไง werewolf
อ่า
<laughs> werewolf
เป็นคนที่กล้าแสดงออกมาตั้งแต่เด็กจริงๆเนาะคะ
ก็จริงๆเป็นคนเงียบๆนิ่งๆเหมือนจะไม่เอาแต่ทำได้
อืม แต่ทำได้
ใช่
เราเราวางอนาคตไว้ยังไงบ้างอะคะถ้าเขาเขาโตขึ้นอะไรเงี้ย
อ่ะ
อันเนี้ยคือหล่อมาแล้ว
อืมโคมมาแล้ว
หน้าแบบหล่อมาเลยโครงมาเลย
แล้วแต่ใจเขาเขาชอบอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเราเราให้ให้เขาได้เรียน
อืม
แล้วก็ให้เขาได้แบบเรียนรู้กับใช้ชีวิตกับการที่แบบว่าเป็นศิลปินในวันข้างหน้าถ้าเกิดเขาเขาชอบนะเขาอยากจะไปก็ทำอยากจะทำอะไรเงี้ย
ตลอดช่วงเวลานี้ที่ได้ฝึกร้องฝึกเต้น ณ ตอนนี้ค่ะ น้องมีอยากฝึกอะไรใหม่ๆอีกไหมคะ
จริงๆก็เหลือรำเหลืออะไรเงี้ยเหลือเหลือเล่นในเรื่องอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องค่อยๆเหมือนเหมือนเราอะเราเด็กๆมาก่อนเราเร็วมากเอาเราห้าขวบเรายังไม่ทำอะไรเลย
อ๋
ใช่
น้องจะทราบไหมคะว่าคุณแม่ไม่สบาย
รู้ครับรู้แม่หลับ
เราพยายามบอก
แม่หลับ
บอกแม่หลับ
แม่หลับไม่ยอมตื่นสักทีอะไรเงี้ย
น้องมีไปเยี่ยมคุณแม่ยังไงบ้างคะพี่กุ้ง
ได้ไปอยู่ครับเพราะตอนนี้น้องวีไปอยู่ห้องพิเศษแล้วก็ได้ไปเยี่ยมอย่างเสาร์อาทิตย์เลิกเรียนก็จะมาอะไรเงี้ย
อืม ตอน
แล้วเขาเราบอกเขาว่าแม่หลับใช่ไหมคะ
แม่ป่วยยังไม่ฟื้นอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้เขารู้เขาฉลาด
ทุกครั้งที่น้องไปหาคุณแม่ค่ะ น้องมักจะทำอะไรกับคุณแม่ไปอยู่ข้างๆหรือว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็เล่นเรียกแม่ผมไม่ตื่นสักทีอะไรเงี้ยแบบความเป็นเด็กอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ไปปลุกแม่เหรอคะ
ใช่ ใช่เป็นเด็กไม่ไม่ไม่ถึงกับรู้แบบว่าไปขนาดไหนยังไงอะไรเงี้ยแต่รู้ว่า แม่ไม่ตื่นไม่ตื่นนาทีเลยแล้วใครจะพาหนูไปโรงเรียนเนี่ยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ น้องมีบ่นแต่ว่าเราต้องทำ
แล้วแล้วแล้ววิมีรับรู้ไหมคะ เรารู้สึกว่าวิรับรู้ไหมเวลาลูกชายไปปลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปปลุกอะไร
<laughs> ด้วย ด้วยด้วยเอ่อ สมองยังไม่รับรู้ แต่เวลาจับตัวอะไรเงี้ยเขาก็มีขยับมีอะไรเงี้ย
แต่เชื่อว่าความเป็นแม่รับรู้ถึงความเป็นลูกอยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ รับรู้
แต่ว่านี่คือกำลังใจสำคัญเลยด้วย เราพยายามพาไปให้บ่อยๆที่สุดหรือเปล่าคะ
พาไปครับพาไปให้เจอให้เจอ แม่เขาบ้างอะไรเงี้ยแล้วไปกำลังใจแม่ใหญ่คือแม่ผมอะไรเงี้ยเขาก็จะมาดูอะไรเงี้ย
แล้วอย่างคุณพ่อของน้องอะค่ะเขากำลังใจโอเคใช่ไหม
ครับ ใช่คุณพ่อเขาก็เต็มที่เต็มร้อยในการดูแลน้องเราแล้วก็ดูแลลูกอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยงานเราด้วยใช่ครับ
<laughs> เรา มากินมองสีแดงๆนะครับ